คุณลุงคุณป้าทราบไหมครับว่าความผอมแห้งไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของรูปร่างภายนอกเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญญาณเตือนว่าร่างกายของเรากำลังร้องขอความช่วยเหลือครับ หลายคนดูภายนอกเหมือนจะแข็งแรง แต่ความจริงแล้วหากค่าดัชนีมวลกายหรือ บี เอ็ม ไอ ต่ำกว่า สิบแปดจุดห้า นั่นหมายความว่ากำลังอยู่ในภาวะน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ ภูมิต้านทานต่ำ ป่วยง่าย เวียนศีรษะ และอ่อนเพลียครับ บางคนกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน กินเยอะ แต่ก็ยังผอมแห้ง ผิวพรรณซีดเซียว นอนหลับไม่สนิท หรือแม้กระทั่งสมรรถภาพทางเพศลดลง ในผู้หญิงอาจมีอาการประจำเดือนมันไม่ปกติ ส่วนผู้ชายก็จะไม่มีแรง ทำงานอะไรก็เหนื่อยง่ายครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพเคยเตือนไว้ว่าคนที่ผอมมานานมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคกระดูกพรุน ภูมิคุ้มกันลดลง ติดเชื้อง่าย และแก่ก่อนวัยครับ คุณลุงคุณป้าหลายท่านคิดว่าผอมคือแข็งแรง แต่ในความเป็นจริงร่างกายของเรากำลังขาดพลังงานและสารอาหารอย่างรุนแรงครับ เรื่องที่น่าเศร้าคือหลายคนกินเยอะมาก ดื่มนมเพิ่มน้ำหนักสารพัดยี่ห้อ แต่น้ำหนักก็ยังเท่าเดิม เพราะร่างกายดูดซึมสารอาหารเหล่านั้นไม่ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นสาเหตุที่แท้จริงคืออะไร และจะทำอย่างไรให้เพิ่มน้ำหนักได้อย่างปลอดภัย ไม่สะสมไขมันเลว แต่ยังแข็งแรง ดูดซึมสารอาหารได้ดี และทานอาหารอร่อย ในวิดีโอวันนี้ผมจะมาแบ่งปันเคล็ดลับการเพิ่มน้ำหนักแบบธรรมชาติให้กับคุณลุงคุณป้าและพี่ๆทุกท่านครับ ผมจะแนะนำสุดยอดเมนูอาหารที่ช่วยให้คนผอมกลับมา มีน้ำมีนวล พร้อมกับเคล็ดลับภูมิปัญญาชาวบ้าน และวิธีช่วยระบบย่อยอาหาร ให้กินได้นอนหลับ เพิ่มน้ำหนักได้อย่างยั่งยืนครับ ขอให้คุณลุงคุณป้าดูวิดีโอนี้ให้จบนะครับ เพราะไม่แน่ว่าเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์น้ำหนักและสุขภาพของคุณลุงคุณป้าอาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนครับ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจหลักการเพิ่มน้ำหนักตามหลักวิทยาศาสตร์กันก่อนครับ เพื่อการเพิ่มน้ำหนักที่ยั่งยืน คุณลุงคุณป้าต้องปฏิบัติตามหลักการเรื่องพลังงานครับ นั่นหมายความว่าปริมาณแคลอรี่ที่รับเข้าไปต้องมากกว่าปริมาณแคลอรี่ที่เผาผลาญในแต่ละวัน คนผอมควรเพิ่มปริมาณแคลอรี่ประมาณ ห้าร้อย แคลอรี่ต่อวัน จากความต้องการปกติเพื่อให้น้ำหนักค่อยๆขยับขึ้นครับ โดยเฉลี่ยแล้วสำหรับผู้ใหญ่ในแต่ละวันเราต้องการพลังงานประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย แคลอรี่ครับ สำหรับคนผอมอาจต้องเพิ่มพลังงานรวมเป็นประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน แคลอรี่ต่อวัน และทำต่อเนื่องหลายสัปดาห์ครับ หลักการข้อที่สองคือให้เราแบ่งมื้ออาหารออกเป็นมื้อย่อยๆครับ หมายความว่าเราจะทานอาหารมื้อหลัก สาม มื้อบวกกับมื้อว่างอีก สองถึงสาม มื้อต่อวัน แทนที่จะทานมื้อใหญ่เพียงครั้งเดียวครับ การกระจายมื้ออาหารแบบนี้จะช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารอย่างต่อเนื่อง ลดอาการอิ่มเร็วเกินไป ป้องกันการเบื่ออาหารและช่วยให้ดูดซึมได้ดีขึ้นครับ เคล็ดลับเล็กๆ คือให้ใช้เวลา สิบห้า นาทีแรกของมื้ออาหาร ช่วงที่เรารู้สึกหิวมากให้ทานเร็วขึ้นเล็กน้อยในช่วงนี้ แต่ยังต้องเคี้ยวให้ละเอียดแล้วค่อยๆผ่อนจังหวะช้าลงหลังจากนั้นครับ ในขณะเดียวกันเราต้องรักษาวินัยเรื่องเวลาทานอาหารอย่าเห็นว่าวันนี้กินเยอะแล้ว พรุ่งนี้เลยงดมื้ออาหาร แบบนั้นจะทำให้น้ำหนักเพิ่มแบบยั่งยืนได้ยากครับ นอกจากนี้หลักการสำคัญอีกข้อคือต้องปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เช่น ต้องนอนหลับอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืนครับ พยายามอย่านอนดึกเพื่อให้ร่างกายได้ฟื้นฟูหลั่งฮอร์โมนเพื่อการเจริญเติบโต ซึ่งจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อและน้ำหนักตัวครับ ทำจิตใจให้สบายลดความเครียดเพื่อให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้อย่างราบรื่น และรู้สึกอยากอาหารมากขึ้นครับ หลักการข้อสุดท้ายคือต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอ เช่น เดินเล่นโยคะ หรือยกเวทเบาๆ โดยใช้หลักการอาหาร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และการออกกำลังกาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ การผสมผสานนี้จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงกระตุ้นความอยากอาหารและช่วยให้เพิ่มน้ำหนักได้อย่างปลอดภัยครับ ดังนั้นคุณลุงคุณป้าและเพื่อนๆ ควรจดบันทึกปริมาณการกินในแต่ละวัน เพื่อปรับเปลี่ยนไม่ให้น้ำหนักขึ้นเร็วหรือช้าจนเกินไปครับ ต่อไปผมจะแบ่งปันกลุ่มสารอาหารที่จำเป็นต้องเสริมให้กับคุณลุงคุณป้าและพี่ๆครับ เพื่อการเพิ่มน้ำหนักอย่างสุขภาพดี อาหารต้องมีความหลากหลายและครบถ้วนครับ คนผอมไม่ควรเลือกกินอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ต้องทานให้ครบทั้งแป้งโปรตีนไขมัน วิตามิน และแร่ธาตุในทุกๆวันครับ คำแนะนำต่อไปนี้จะช่วยให้คุณลุงคุณป้านำไปปรับใช้ได้ง่ายขึ้นครับ อย่างแรกคือกลุ่มแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตนี่คือแหล่งพลังงานหลักของร่างกายครับ คนผอมควรเพิ่มปริมาณแป้งให้เหมาะสม ประมาณ สิบสอง กิโลกรัมต่อเดือน หรือประมาณ สี่ร้อย กรัมต่อวัน เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการพลังงานครับ เราควรเน้นธัญพืชข้าวสวย ขนมปังเส้น ก๋วยเตี๋ยวมันเทศ และข้าวโพดครับ ข้าวสวย หนึ่ง ถ้วยให้พลังงานประมาณ สองร้อยหก แคลอรี่ และโปรตีน สี่จุดห้า กรัม ซึ่งให้พลังงานสูงและทานง่ายครับ กลุ่มที่สองคือโปรตีน ซึ่งสำคัญมากในการสร้างกล้ามเนื้อและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอครับ สำหรับคนที่ต้องการเพิ่มน้ำหนักโดยเฉพาะการเพิ่มกล้ามเนื้อ ปริมาณที่แนะนำคือโปรตีน หนึ่ง กรัม ต่อน้ำหนักตัว ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมครับ ยกตัวอย่างเช่น คนที่มีน้ำหนัก สี่สิบ กิโลกรัม จะต้องได้รับโปรตีนประมาณ แปดสิบ กรัมต่อวันครับ คุณลุงคุณป้าต้องจำไว้นะครับว่านี่คือปริมาณสำหรับคนต้องการเพิ่มน้ำหนัก ส่วนคนปกติจะต้องการเพียง ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดสอง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมครับ เมื่อทานโปรตีน ควรผสมผสานทั้งโปรตีนจากสัตว์และพืช เช่น เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ปลาไข่นมถั่วต่างๆ และธัญพืชครับ ควบคู่ไปกับการขยับร่างกาย เพราะโปรตีนจะช่วยเพิ่มน้ำหนักในรูปแบบของกล้ามเนื้อ และลดการสะสมไขมันเร็วครับ คนสุขภาพดีสามารถทานไข่ได้วันละ หนึ่ง ฟอง เพื่อเสริมโปรตีน วิตามินดี และไขมันดีครับ กลุ่มสารอาหารที่สามที่ต้องเสริมคือไขมัน ซึ่งจะให้พลังงานที่เข้มข้นครับ ไขมัน หนึ่ง กรัม จะให้พลังงานประมาณ เก้า แคลอรี่ และช่วยดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมันครับ คนผอมควรเพิ่มไขมันดีจากพืช เช่น น้ำมันมะกอก น้ำมันถั่วลิสง น้ำมันงา ถั่วต่างๆ อะโวคาโด และชีสแทน ที่จะใช้แต่น้ำมันจากสัตว์เพียงอย่างเดียวครับ ปริมาณที่แนะนำคือประมาณ หกร้อย กรัมต่อเดือน หรือเทียบเท่ากับไขมันประมาณ ยี่สิบ กรัมต่อวันครับ ข้อควรระวังคือห้ามทานมากเกินไป แต่ต้องสมดุลกับแป้งและโปรตีน และควรเสริมโอเมก้า สาม จากปลาที่มีไขมัน เพื่อช่วยเพิ่มน้ำหนักและบำรุงสมองกับหัวใจไปพร้อมกันครับ กลุ่มสารอาหารที่สี่คือวิตามินและแร่ธาตุ ซึ่งมีมากในผักใบเขียวและผลไม้ครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ช่วยเพิ่มน้ำหนักโดยตรง แต่จะให้กากใยวิตามินและแร่ธาตุที่ช่วยให้ระบบย่อยอาหารแข็งแรง และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันครับ คนผอมควรทานผักประมาณ สิบ กิโลกรัมต่อเดือน หรือเทียบเท่ากับประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย กรัมต่อวันครับ เราสามารถทานคู่กับผลไม้ต่างๆ ตามความต้องการได้เลยครับ เคล็ดลับเล็กๆ คือผลไม้อบแห้งจะมีความหนาแน่นของพลังงานสูง สามารถใช้เป็นของว่างเพื่อเพิ่มแคลอรี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ข้อควรระวังที่สำคัญมากคือ ต้องจำกัดน้ำตาลและเกลือ ถึงจะต้องกินเยอะขึ้น แต่ไม่ควรทานหวานจัดหรือเค็มจัดครับ น้ำตาลให้พลังงานเร็ว แต่ถ้ารับมากเกินไปจะเพิ่มความเสี่ยงต่อระบบเผาผลาญ จึงควรจำกัดไม่เกิน ยี่สิบ กรัมต่อวันโดยนับรวมน้ำตาลในขนมด้วยครับ ส่วนเกลือนั้นหากทานมากเกินไปจะเป็นอันตรายต่อไตและหัวใจครับ ดังนั้นควรปรุงรสพอประมาณเลือกใช้เกลือเสริมไอโอดีน และไม่ควรทานเกิน ห้า กรัมต่อวันครับ สรุปคือเพื่อเพิ่มน้ำหนักอย่างยั่งยืน อาหารต้องหลากหลายและสมดุลครับ มื้อหลักควรมีแป้งโปรตีนผักและผลไม้ ส่วนมื้อว่างอาจเพิ่มนมผลไม้และถั่วต่างๆ ครับ จำไว้เสมอว่าห้ามมกมื้ออาหารและห้ามปล่อยให้ท้องว่างนานเกินไป เพราะจะทำให้สูญเสียพลังงานและขัดขวางการเพิ่มน้ำหนักครับ แล้วเราควรทานอะไร เพื่อเพิ่มน้ำหนักดีครับ ต่อไปนี้ผมจะแบ่งปันอาหารที่ให้พลังงานสูง เพื่อช่วยเพิ่มน้ำหนักอย่างยั่งยืนครับ อย่างแรกคือปลาที่มีไขมันสูง เช่นปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาอินทรีหรือปลาทู ซึ่งอุดมไปด้วยโปรตีนและไขมันดีครับ เนื้อปลา หนึ่งร้อย กรัม ให้พลังงานประมาณ สองร้อยหก แคลอรี่พร้อมโอเมก้า สาม ช่วยต้านการอักเสบ บำรุงหัวใจและสมองควรทาน สามถึงสี่ มื้อต่อสัปดาห์จะช่วยเรื่องน้ำหนักได้ครับ นอกจากปลาแล้ว อาหารทะเลที่มีเปลือก เช่นกุ้งปูหอยก็อุดมไปด้วยโปรตีนและสังกะสี ช่วยเพิ่มน้ำหนักและสร้างกล้ามเนื้อครับ กลุ่มอาหารที่สองคือ เนื้อสัตว์สีแดงไม่ติดมันและสัตว์ปีก เช่น เนื้อวัวไม่ติดมันหรือเนื้อหมูสันในครับ อกไก่ให้โปรตีนคุณภาพสูง มีกรดอะมิโนที่จำเป็นครบถ้วนและมีธาตุเหล็กครับ ควรทานเนื้อสัตว์สลับกันไปในแต่ละสัปดาห์เน้นเมนูหนึ่งต้มหรือย่าง เพื่อรักษาคุณค่าทางอาหารและลดการทอดน้ำมันเยิ้มๆที่จะเพิ่มไขมันเร็วครับ กลุ่มอาหารที่สามคือ ไข่และนมครับ ไข่ไก่เป็นแหล่งโปรตีนชั้นยอด มีวิตามินดี วิตามิน บี สิบสอง และไขมันดีครับ ผู้ใหญ่ที่แข็งแรงสามารถทานไข่ได้วันละ หนึ่ง ฟอง โดยเน้นทำเป็นเมนูต้มหรือตุ๋นครับ นมและผลิตภัณฑ์จากนมเช่น นมสดรสจืดชีส หรือโยเกิร์ตจะให้โปรตีน แคลเซียม และวิตามินดี ซึ่งมีประโยชน์ต่อเป้าหมายการเพิ่มน้ำหนักครับ ถ้าดื่มนมปริมาณมากในครั้งเดียวไม่ได้ ให้แบ่งดื่มทีละน้อยระหว่างวัน หรือนำไปผสมในอาหารเพื่อช่วยให้ทานง่ายขึ้นครับ กลุ่มอาหารที่สี่คือ ถั่วเปลือกแข็งและเนยถั่ว เช่น อัลมอนด์วอลนัท เม็ดมะม่วงหิมพานต์ และถั่วลิสง ซึ่งมีไขมันไม่อิ่มตัว โปรตีนจากพืชและแร่ธาตุสูงครับ เนยถั่วให้พลังงานสูงมากประมาณ ห้าร้ ร้อยแปดสิบเก้า แคลอรี่ต่อ หนึ่งร้อย กรัม สะดวกมากสำหรับทานเป็นมื้อว่างครับ ในแต่ละวันสามารถทานถั่วอบธรรมชาติไม่ใส่เกลือหนึ่งกำมือเล็กๆ เพื่อเติมแคลอรี่วิตามิน อี และแมกนีเซียม ช่วยเพิ่มน้ำหนักแบบสุขภาพดีครับ กลุ่มอาหารที่ ห้า คือผักและน้ำผลไม้ครับ แม้จะไม่เพิ่มน้ำหนักโดยตรง แต่ผักและผลไม้ให้กากใย วิตามิน และแร่ธาตุ ช่วยให้ระบบย่อยอาหารแข็งแรงและเสริมภูมิคุ้มกันครับ ควรรักษาปริมาณการทานผักให้เหมาะสมในแต่ละวัน ควบคู่กับผลไม้ตามชอบครับ น้ำผลไม้และสมูทตี้ที่ทานในมื้อว่าง จะช่วยเพิ่มแคลอรี่และสารอาหารครับ แต่อย่าลืมว่าห้ามงดผักในมื้ออาหารหลักนะครับ กลุ่มอาหารที่ หก คือผลไม้ที่ให้พลังงานสูง เช่นอะโวคาโด กล้วยมะม่วงและมะพร้าว เป็นทางเลือกที่ให้แคลอรี่และสารอาหารสูงครับ อะโวคาโดอุดมไปด้วยไขมันจากพืชและคาร์โบไฮเดรต พร้อมทั้งให้วิตามินอีกครับ กล้วยและมะม่วงอุดมไปด้วยน้ำตาลธรรมชาติ และวิตามินซี จะทานสดหรือปั่นเป็นสมูทตี้ก็ได้ ควรมีติดเมนูอาหารไว้บ่อยๆครับ กลุ่มอาหารที่ เจ็ด คืออาหารประเภทแป้ง เช่น ข้าวสวย ขนมปัง เส้นก๋วยเตี๋ยว มันเทศ ข้าวโพด ข้าวโอ๊ต และธัญพืชต่างๆ ซึ่งเป็นพื้นฐานในการเพิ่มพลังงานครับ ถ้าคุณลุงคุณป้าเคยจำกัดแป้ง ตอนนี้ให้ค่อยๆเพิ่มปริมาณแป้งในแต่ละมื้อ เพื่อให้มีแคลอรี่เหลือสะสมในแต่ละวันครับ ให้สลับทานแป้งชนิดต่างๆ เพื่อให้ได้สารอาหารหลากหลายและไม่เบื่ออาหารครับ กลุ่มอาหารที่ แปด คือของหวานที่ดีต่อสุขภาพ คนผอมสามารถทานหวานได้มากกว่าปกติเล็กน้อย แต่ควรเลือกน้ำตาลจากธรรมชาติครับ น้ำผึ้งจะให้พลังงานและสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ดาร์กช็อกโกแลตอุดมไปด้วยใยอาหารและสารพอลิฟีนอลครับ ขนมหวานที่ทำจากถั่วหรือใส่กะทิก็ให้แคลอรี่สูงมาก แต่ต้องควบคุมปริมาณเพื่อไม่ให้ได้รับน้ำตาลมากเกินไปครับ กลุ่มที่ เก้า คือการดื่มน้ำให้เพียงพอและเครื่องดื่มที่ให้พลังงานสูง ควรดื่มน้ำให้ได้ สองถึงสาม ลิตรต่อวันเพื่อช่วยระบบเผาผลาญครับ นอกจากน้ำเปล่าแล้ว สามารถเสริมน้ำผลไม้สมูทตี้ หรือในมื้อว่างเพื่อเพิ่มแคลอรี่และสารอาหารครับ หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำหวานแทนน้ำเปล่าทั้งหมด และจำกัดน้ำอัดลมรวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ ต่อไปผมจะแบ่งปันเคล็ดลับภูมิปัญญาชาวบ้านที่ช่วยเพิ่มน้ำหนักให้กับคุณลุงคุณป้านะครับ นอกจากโภชนาการตามหลักวิทยาศาสตร์แล้ว บรรพบุรุษของเรายังทิ้งสูตรยาสมุนไพรที่ช่วยให้คนผอมเจริญอาหารและดูดซึมได้ดีครับ นี่คือเคล็ดลับบางส่วนที่สามารถทำควบคู่กันไปได้ครับ อย่างแรกคือไข่ตุ๋นน้ำผึ้ง ไข่ไก่มีโปรตีนสูง ส่วนน้ำผึ้งให้พลังงานและสารต้านอนุมูลอิสระครับ ใช้ไข่แดง สาม ฟอง ตีผสมกับน้ำผึ้ง สาม ช้อนโต๊ะ แล้วนำไปตุ๋นหรือนึ่งในหม้อหุงข้าวให้สุกครับ ทาน สาม ครั้งต่อสัปดาห์ ทำต่อเนื่องสัก สองถึงสาม เดือนจะเห็นการเปลี่ยนแปลง อาจใส่ขิงฝานบางๆลงไปเพื่อดับคาวและช่วยให้ท้องอุ่นครับ เวลาที่ดีที่สุดคือทานตอนเช้าหรือก่อนมื้ออาหาร หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเพื่อกระตุ้นการย่อยครับ เคล็ดลับที่สองคือการดื่มนมอุ่นผสมน้ำผึ้งหรือนมข้นหวานครับ ดื่มนมอุ่นก่อนนอนจะช่วยเติมพลังงานโดยผสมน้ำผึ้ง หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะลงในนมอุ่นครับ ถ้าไม่มีน้ำผึ้ง สามารถใช้นมข้นหวานผสมน้ำอุ่นได้ครับ อย่าลืมแปรงฟันหลังจากทานของหวานด้วยนะครับ คุณลุงคุณป้าต้องระวังด้วยว่าหากมีอาการแพ้แลคโตสให้เลือกนมที่ไม่มีแลคโตสหรือมออันมอนมถั่วเหลืองแทนครับ เคล็ดลับที่สามคือการดื่มชาสมุนไพรช่วยเจริญอาหารครับ แพทย์แผนตะวันออกมีสมุนไพรหลายชนิดที่ช่วยบำรุงม้ามและระบบย่อย เช่น ชาเอมเทศมีรสหวานชุ่มคอ ช่วยขับพิษและเพิ่มการดูดซึมครับ ส่วนดอกคาโมไมล์หรือดอกเก๊กฮวย จะช่วยเพิ่มความอยากอาหารและลดอาการท้องอืดครับ วิธีทำคือใช้ชะเอมเทศประมาณ สี่ กรัมกับดอกเก๊กฮวย สาม กรัมแช่ในน้ำอุ่น สามร้อย มิลลิลิตร ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที และดื่มก่อนอาหาร หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับ เคล็ดลับพื้นบ้านเหล่านี้มักจะเห็นผลช้าจึงต้องใจเย็นๆ แต่ข้อดีคือปลอดภัยและทำควบคู่กับการกินอาหารหลักและปรับไลฟ์สไตล์ได้ง่ายครับ ให้ดื่มน้ำให้พอ นอนหลับให้เต็มอิ่ม ขยับร่างกายเบาๆ เพื่อเพิ่มความอยากอาหารและการดูดซึมที่ดีครับ เคล็ดลับทั้งหมดนี้เป็นเพียงตัวช่วยเสริมไม่สามารถทดแทนอาหารหลักได้ ดังนั้นต้องสังเกตร่างกายตัวเองด้วยครับ หากมีโรคประจำตัวหรือกำลังทานยาอยู่ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนทำตามในระยะยาวครับ สิ่งสำคัญคือต้องทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องครับ แม้ว่าการปรับอาหารและใช้เคล็ดลับต่างๆ จะช่วยเรื่องน้ำหนักได้ แต่สำหรับคนที่มีธาตุเจ้าเรือนดูดซึมยาก ทานข้าวไม่อร่อยหรือเลือกกิน คุณลุงคุณป้าอาจพิจารณาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพิ่มเติมครับ ในปัจจุบันผลิตภัณฑ์ที่มีเอนไซม์ช่วยย่อยและโปรไบโอติกมักถูกนำมาใช้เพื่อปรับปรุงการทำงานของระบบย่อยอาหาร ช่วยให้เจริญอาหารและเพิ่มการดูดซึมครับ ซึ่งจะช่วยให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติครับ หนึ่งในทางเลือกที่คุณลุงคุณป้าสามารถลองศึกษาดูได้คือการเติมเอนไซม์ช่วยย่อยอาหารครับ นี่คือกลุ่มผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ใหญ่ที่ทานอาหารไม่อร่อยหรือดูดซึมไม่ดีโดยเฉพาะครับ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้มักจะเติมโปรไบโอติก เอนไซม์ช่วยย่อย จุลินทรีย์ดี รวมถึงวิตามินและแร่ธาตุครับ ด้วยสูตรนี้จะช่วยให้ทานอาหารอร่อยย่อยดี ดูดซึมสารอาหารได้ร่างกายจะหิวเร็วอยากอาหาร และน้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติครับ ผู้ใช้หลายคนบอกว่าหลังจาก หนึ่งถึงสอง เดือนน้ำหนักอาจเพิ่มขึ้น สองถึงสาม กิโลกรัม ร่างกายอ่อนเพลียน้อยลง ผิวพรรณดูสดใสและสุขภาพดีขึ้นครับ โปรดจำไว้นะครับว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเหล่านี้ไม่ใช่ยาวิเศษเพิ่มน้ำหนักที่ทำให้บวมน้ำหรือสะสมไขมัน แต่เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพครับ กลไกทั่วไปคือการใช้เอนไซม์และโปรไบโอติกเพื่อปรับสมดุลลำไส้ ปรับปรุงการดูดซึม ช่วยให้เจริญอาหารระบบย่อยดีขึ้น จึงทำให้น้ำหนักเพิ่มจากอาหารที่ทานเข้าไปครับ ขอย้ำว่าผลิตภัณฑ์ไม่สามารถทดแทนมื้ออาหารหลักได้ ยังคงต้องทานอาหารให้ครบตามที่ผมแนะนำไป ผลิตภัณฑ์ถึงจะช่วยให้เพิ่มน้ำหนักได้อย่างเป็นธรรมชาติครับ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับคุณลุงคุณป้า และเพื่อนๆที่กำลังต้องการเพิ่มน้ำหนักนะครับ หากต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการเพิ่มน้ำหนักอย่างปลอดภัยและยั่งยืน คุณลุงคุณป้าสามารถคอมเมนต์หรือติดต่อมาเพื่อรับคำแนะนำได้เลยครับ นอกจากนี้อย่าลืมว่าการเพิ่มน้ำหนักเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลา ไม่สามารถใจร้อนเร่งรีบได้ ต้องอดทนทำตามคำแนะนำเรื่องการกินและการใช้ชีวิตครับ หลังจาก หนึ่ง ถึง สอง เดือนคุณลุงคุณป้าจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นแน่นอนครับ ขอให้คุณลุงคุณป้าสุขภาพแข็งแรง และสมหวังกับน้ำหนักที่ตั้งใจไว้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับ ถ้าเห็นว่าวิดีโอวันนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ กดไลค์ และอย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ